เป็นยังไงคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็ ค่อยๆรับรู้ความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็โอเคนะคะแต้วว่าแต้วได้คำสอนจากคุณพ่อมาเยอะในเรื่องของการมองโลกในความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ถือว่าคำสอนเนี้ยเป็นอะไรที่ทำให้เรา มีสติแล้วก็ ยิ่งเวลาเราเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงคุณพ่อนึกถึงคำสอนก็เป็นอะไรที่ช่วยได้จริงๆ
กับคุณแม่
กับคุณแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสภาพจิตใจเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ตะเวนทำบุญกันเยอะมากเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ครบรอบ50วันคุณพ่อด้วย
ทำบุญอะไรเลย
ใช่ค่ะ
มีความตั้งใจจะทำอะไรไหมคะในวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ย
ในวันครบรอบก็ทำบุญนะคะก็ มีถวายผ้าไตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปถวายสังฆทานตามประเพณีค่ะ
มี
แต่คนก็ชื่นชมว่าแต้วค่อนข้างเข้มแข็งมากในครอบครัว
เข้มแข็งมาก แบบสตรองมาก
ก็อย่างที่บอกว่าคุณพ่อสอนมาเยอะค่ะคุณพ่อสอนให้เรา รู้จักที่จะ ไม่ประมาทกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเราสามารถที่จะ เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้แม้กระทั่งแบบเรื่องชีวิตเราเองที่มันไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่า มันช่วยได้มากๆจริงๆ
เพราะทุกคนชื่นชมว่าแบบเหมือนน้องแต้วเองแบบว่าโอ้กลับมาทำงานได้แบบไม่ทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบที่ตัวเองทำ
ท่านมี
กองให้ไปถ่ายค่ะก็เลยต้องไปถ่าย <laughs> ก็จริงๆคือแต้วว่าก็ช่วยมากเลยนะคะกับการที่เราได้ทำงานเพราะว่ามันเหมือนเราได้โฟกัสกลับมาโฟกัสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ไม่จมอยู่กับความเศร้าแต่ถามว่าก็ยังเศร้าอยู่
ตอนนี้เหมือนเราต้องเป็นหลักมากขึ้นไหมคะเพราะว่าพี่เต๋าเองก็ดูแบบเศร้ามาก
ไม่ค่ะจริงๆแล้วทั้งแต้วแล้วก็พี่เต๋าคือแต้วคิดว่าถ้าแต้วแบบขาดพี่เต๋าไปแต้วก็คงเซเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเหมือนเราก็จับมือกันทั้งคุณแม่ทั้งพี่เต๋าแล้วก็แต้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมี
ช่วยกัน
พี่โน้ตสามีพี่เต๋าอีกคนนึงที่เหมือนแบบมาช่วยกันพยุงให้เราสภาพจิตใจแล้วก็ การใช้ชีวิตมันเหมือนแบบค่อยๆกลับมา ไม่ปกติแหละแต่ว่าก็เพื่อให้มันแบบพยุงกันไปได้ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเรายังอ่อนแออะไรเงี้ยค่ะ
ท่านมีมาเข้าฝันบ้างไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลยตอนแรกก็ยังบอกเลยว่าแบบมาเลยนะจริงๆเป็นคนกลัวอะไรแบบนี้มากเลยแต่ว่า ก็แบบอยากเจอเนาะคิดถึงเนาะ
พี่สาวจะเจอใช่ไหมออกมาหาหลาน
หรอรู้ได้ไงอ่ะ
ในไอจีไง
อ๋อเหรอ <laughs> อินไซต์จัง
พี่เต๋าคือในจี เออ
ใช่เขาคือเขาก็เป็นแบบคือเขาคิดถึงมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจะทำให้เป็นผลบุญให้คุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะชวนกันนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกคืนค่ะ
ตอนนี้ต้องพาคุณแม่ไปทำกิจกรรมนอกบ้านหน่อยไหมคะ
ไม่ให้อยู่คนเดียว
ก็ คือก็จะมีแบบให้คุณแม่มอบหมายหน้าที่ให้แบบว่าช่วยดูแลหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ก็เป็นคุณยายที่แบบว่าทำหน้าที่คุณยายเต็มตัวอะไรเงี้ยเพราะปกติก็จะพี่สาวจะดูนิวตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็มีไปทานข้าวกันกับคุณแม่เป็นครอบครัวเห็น
อาหารญี่ปุ่น
ใช่ค่ะก็คุณแม่ไม่ค่อยออกข้างนอกเท่าไหร่ค่ะก็ชวนกันไปทานข้าวจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นมีพี่นายไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็ชวนไปเพราะว่าก็จะได้แบบ มาเจอกันหลายๆคนจะได้มีแบบหลายๆคน
หลายคนก็บอกว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เป็น การหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ไม่นะคะถ้าเป็นวันนั้นคือก็เป็นผ่าน Instagram Story คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เปิดตัวเป็น
ยังไม่ทางการ
ยัง
ถ้าทาง
ไม่ official
ถ้าทางการไม่น่าเผลอขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออยังนะ
คือเราตัวเราเองเรายังไม่พร้อมด้วยใช่ไหม
ยังไม่พร้อม
ที่จะแบบเอ้ยทางการการ opening อะไร
อุ้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องค่อยๆค่อยๆอะค่ะค่อยๆเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคงมันไม่ใช่อีเวนต์อะจะมาแบบเปิดตัว grand opening อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างพอคนแซวมากๆรู้สึกเขินไหมเวลาคนเอาจับไปเป็นข่าวว่าในเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วแต้วเขินไหม หรือมันกดดันไหม
ก็เขินไม่เรียกว่าเขินนะแต่ว่าแค่แบบว่าทำไมต้อง เหมือนหาวาระอะไรให้กับเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแต้วพะวงไหมคะในการแบบเราไปกินข้าวกับพี่เขาแล้วแบบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วเห็นหน้าพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยเราพะวงไหมว่าจะลงดีไม่ลงดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออไม่นะคะไม่เพราะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบ จะต้องพะวงว่าจะติดไม่ติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เราก็รู้สึกโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อย่างช่วงที่แต้วเศร้ามากเขาก็อยู่ข้างกายตลอดเนาะเท่าที่เห็น
ก็มีหลายคนค่ะที่อยู่รอบๆค่ะมีทั้งแบบ พี่ๆในวงการช่างแต่งหน้าพี่เอพี่โกทุกคนคือมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหมดแล้วก็รวมถึงแบบพี่ต้นด้วยเจมส์ด้วยหลายคนเพื่อนนักแสดงทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เราก็รู้สึกแบบซาบซึ้งมากๆที่เขาแบบ มาช่วยเราตั้งแต่วันแรกเลย
อย่างการไปทานข้าววันนั้นแบบเป็นครั้งแรกที่ได้เจอได้นั่งทานข้าวกับคุณแม่ด้วยไหมคะพี่นาย
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ทานหลายรอบค่ะ
ความสัมพันธ์เป็นไงบ้างคะกับคุณแม่
ก็ดีค่ะก็โอเค
อย่างพี่ต้นเองคนก็แบบชื่นชมมากในงานแบบโอ้ ดูแลแต้วแล้วครอบครัวแต้วดีมากอันนี้รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือเราก็มองเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วค่ะอย่างแบบพี่เต๋าเองอะไรอย่างเงี้ยก็เวลามีงานอะไรก็จะแบบว่าเออชวนพี่ต้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอยากให้เขามาเพราะว่าเขาเองก็ผูกพันกับคุณพ่อมากคือเหมือนเขาก็เห็นคุณพ่อเห็นเขามาตั้งแต่แบบเด็กๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบมาด้วยความเต็มใจตั้งใจจริงๆว่าเขาอยากจะทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่ต้นก็เปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวหนึ่งคนไปเลยนะวันนี้
คือมันรู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่าเหมือนเราก็แบบรู้สึกว่าเออเขาก็เป็นคนที่หวังดีกับเราคนนึงแล้วเราก็หวังดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นพี่ชายเราเลยเนาะไป
ใช่
ดูแลแบบทุกคนในงานเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบความสัมพันธ์
ของพี่นาย
อยู่ในช่วงแบบมัน happy อะไรอย่างเงี้ย
เออก็ดีค่ะก็ยังเหมือนเราก็ค่อยๆรู้จักกันไปอะนะคะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะใช่ค่ะก็ ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ
ตัวเขาเองเขินไหมอะไม่ค่อยโดนจับตามองเนาะแต่ครั้งนี้มาโดนจับตามองเนี่ย
เออแล้วพอมีภาพ
อืมไม่คงไม่เป็นเชิงเขินมั้งคะไม่รู้เหมือนกันแล้วไม่ถาม
แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมคะเวลามีภาพหลุดออกมาในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่นะคะไม่ได้พูดอะไรค่ะ
ถ้าเกิดว่าให้สถานะตอนนี้ก็คือเราจะเรียกว่ายังไงอะคะสำหรับพี่นาย
ก็เรียกว่าเหมือนเราก็เป็นเพื่อนที่เรา รู้ พยายามรู้จักกันให้มากขึ้นเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนจะไฟเขียวจากทุกฝ่ายเพราะว่ากับคุณแม่กับแก๊งเฟอร์บี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเห็นบอกว่าคุณแม่ก็โอเค
คือก็เป็นคนที่เรารู้สึกหวังดีด้วย
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อว่าเขาหวังดีกับเราเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะพาไปรู้จักคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คำว่าไฟเขียวแต่ว่าคงไม่ คือจะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้เพราะว่า หรือว่าจะใช่ก็ไม่ได้เพราะคือเต้ารู้สึกว่าคือ อย่างตอนที่เราเป็นแฟนกับพี่ต้นหรืออะไรมาตลอดเวลาก็คือ เราก็ยังอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ยังโดนว่ายังติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออมันไม่ได้มีคำว่าไฟเขียวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าทุกๆอย่างในชีวิตเราเราจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคงไม่ได้มีไฟแดงไฟเขียวอะไรค่ะ
อย่างเฟอร์บี้มีคอมเมนต์ไหมคะถึงแบบกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อเออ ก็ไม่ได้มีนะคะเราก็เจอกันคุยกันปกติไม่ได้มีนอกรอบอะไรค่ะ
อืม แต่เหมือนก่อนหน้านี้แต้วเจอเยอะเหมือนกันที่มันติดโควิดพอดีเนาะไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ค่ะ
เออเกี่ยวกับ เหมือนดราม่าเรา move on นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากจะพูดหน่อยไหมคะ
เออคือแต้วคงคือแต้วก็เห็นนะคะแต่ว่าแต้วก็ไม่ได้เหมือนเอามาคิดอะไรมากเพราะแต้วเข้าใจว่าทุกคน มีสิทธิ์ในการจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออ แต้วก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาถึงวันเนี้ย มันก็ใช้เวลา ทั้งตอนที่มันมีปัญหาหรือว่าใช้เวลาในการแก้ไขมาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมาถึงวันนี้ถามว่าเราเสียใจไหมเราก็เสียใจอยู่แล้วแต่ว่าทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความสุขเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะแบบก้าวออกมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกข์ก็อย่าไปทุกข์นานเพราะว่า คือเรื่องที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตที่เรากลัวมากๆก็คือการที่เราเสียคุณพ่อ เราก็ต้อง move on ออกมาให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อว่าเราจะต้องกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมหรือว่าเวลาที่เราแบบมีความสุขมากๆเราก็อย่าไปยึดติดกับมันมากเพราะฉะนั้นก็พยายามอยู่กับตรงเนี้ยแหละค่ะเราไม่มีทางรู้ว่าแบบอนาคตจะเป็นยังไงทุกอย่างมันแบบ เปลี่ยนแปลงได้แล้วมันก็เกิดขึ้นเร็วมากๆเพราะฉะนั้นก็แบบพยายามมีสติค่ะแล้วก็ ไม่ว่าคนจะ พูดอะไรแต้วก็ไม่ตัดสินไม่แบบไม่ไปพูดกับเขาว่ามันไม่ควรพูดหรืออะไรเงี้ยแต้วก็ฟรีๆเพราะแต้วรู้สึกว่าแต้วไม่สามารถห้ามใครได้แล้วก็ไม่มีใครสามารถห้ามแต้วได้เหมือนกันเพราะมันก็คือการตัดสินใจในชีวิตของเราที่เราจะต้องรับผลกระทบหรืออะไรเองอะไรแบบ
เราอึดอัดไหมแต้วเพราะว่าด้วย
ไม่อึดอัดเลย
เพราะว่าด้วยความที่เขาเรา move on แต่เขาไม่ move on เขาก็จะเม้นอยู่แต่เรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆ
เดิมอะไรเงี้ย
ว่าทำไมถึงไม่ return อะไรเงี้ยสมมติเราอึดอัดแทนเขาไหมหรือว่าไง
มันหงุดหงิดใจไหมหรือตะขิดตะขวงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเราก็รู้สึกว่าก็พูดได้เต็มที่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตของเราสิ่งที่เราทำวันนี้มันก็จะไปมีผลในอนาคตของเรา มันก็ไม่ได้แบบคำพูดของใครไม่ได้จะแบบมาทำให้ มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราเราแคร์คนรอบๆข้างเรา
บั่นทอน
ค่ะ
เราไม่ทำให้ใครเสียใจอะไรอย่างเงี้ยกับการตัดสินใจของเราก็พอแล้วค่ะ
ตอนนี้เหมือนกลายเป็นว่าคน คำพูดติดปากอะเนาะคนที่มอยกันก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยแบบสุดท้ายดาราก็ไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนในแก๊งเราก็คบไฮโซหมด
มันก็เป็นเหมือนคำสรุปสั้นๆ แต่ว่าจริงๆมันมองตื้นไปเนอะคือกว่าจะมาถึงวันนี้โอ้โหเราผ่านมาเป็น10 ปีในกว่าจะพิสูจน์ว่าเออเราไปกันไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยมันผ่านการแบบว่าแก้ไขแล้วก็ไม่แก้ไขหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากแต่ว่าการที่จะแบบไปตัดสินใจแบบนั้นก็ มันตื้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องคำว่าไฮโซอะไรอย่างเงี้ยแต้วก็ไม่รู้เพราะแต้วก็ ไม่รู้ว่าแต้วใช่หรือแต้วไม่ใช่หรือว่ายังไงหรือว่าคนที่เขาถูกเรียกเขาจะชอบหรือเขาจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่แต้วคิดว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ค่อยแฟร์เหมือนกันที่เขาเหมือนจะต้องถูกจำกัดความแค่คำนี้อะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะอยากถูกมองเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนชอบแต้วก็ไม่แตะอะไรอะค่ะ
แต่ว่าให้พี่นายเขาทำใจใช่ไหมถ้าเป็นแฟนแต้วเขาต้องโดนจับตามอง
เออ
ถ้าสนิทกับแต้ว
ไม่รู้อะค่ะ <laughs> ไม่รู้ค่ะแต้วก็ใช้ชีวิตของแต้วค่ะแต้วก็ balance ให้ทุกคน happy เพราะว่าแต้วรู้สึกว่าแต้วไม่อยากทำให้ใครแบบไม่ happy อะไร